อีกหนึ่งข่าวที่ร้อนแรงไม่แพ้กันบางคนวางแผนเรียบร้อยแล้ว
ผม ในเรื่องของ
เรื่องของการจับจ่ายบางคนก็ยังไม่วางแผน
<laughs> เงินดิจิตัล
บางคนก็ยังกังวลอยู่
พี่บีก็มีสิทธิ์ ทุกคนมีสิทธิ์
ใช่ทุกคนอายุ 16 ปีขึ้นไปมีสิทธิ์หมดเลยค่ะ
ครับผมคนที่แต่ว่าต้องเป็นคนไทยนะครับ
ค่ะ
อายุ 16 ปีขึ้นไปจะได้รับสิทธิ์ เงินดิจิตัลจำนวน 10,000 บาท
ค่ะ
นะครับผมเงินดิจิตัลเนี่ยไม่ใช่เป็นเงินสดนะครับผู้ชมครับเขาจะจ่ายเขาจะให้กับเรานี่ผ่านโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชันซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางรัฐมนตรีก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ยังไม่มีรายละเอียดที่จะออกที่ออกมาชี้แจงกับพี่น้องประชาชนเขาบอกว่าไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องทำการใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่อายุ
ค่ะ ค่ะ
16 ปีขึ้นไปก็จะได้รับเงินดิจิทัลได้ทันทีเลยแต่หลังจากที่มีการประชุมเมื่อวานซืนที่ผ่านมานะครับทางรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงนะครับว่า
อือฮึ ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องมีการยืนยันตัวตน
อือฮึ
ลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะครับผม คนที่จะยืนยันตัวตนได้เนี่ยก็จะต้องเป็นสัญชาติไทยนะครับอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับการยืนยันตัวตนก็จะเป็นการสแกนใบหน้า
ค่ะ
ของตัวเองนะครับเอ้าทำไมถึงจะต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นี่บอกว่าไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่มีโทรศัพท์หรือว่าเป็นมีบัตรประชาชนเท่านั้นก็เนื่องจากว่ามีกระแสออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะเสียงงบประมาณหรือเปล่ามีอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับทางภาครัฐนี่ก็ออกมาชี้แจง
ค่ะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันคนที่ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องยืนยันตัวตน
อือฮึ ค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะได้เงินดิจิตัลก็ต้องไปยืนยันตัวตน
ค่ะ
นะครับผมก็ได้คนละ 10,000 บาทในเรื่องของการใช้สิทธิ์นี่นะครับผู้ชมครับเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้ยังคงที่จะ สามารถใช้ได้ในรัศมี 4 กิโลเมตร
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอาศัยอยู่ต่างจังหวัดบ้านเลขที่อยู่จังหวัดนราธิวาสไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครเราจะไปใช้เงินดิจิตัลที่กรุงเทพมหานครแบบนี้คุณผู้ชมยังมีเวลาในการที่จะย้ายทะเบียนบ้านไปอาศัยอยู่ตามที่คุณผู้ชมอยากจะใช้จ่ายได้นะครับและก็กรณีที่2นะครับคุณพี่บีครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าสำหรับร้านค้าต่างๆที่จะร่วมโครงการนี้เขาแบ่งออกเป็น2ส่วน
ค่ะ
ส่วนแรกนี่นะครับผู้ชมครับก็จะเป็นส่วนของร้านค้าที่เข้าร่วมระบบที่เข้าระบบภาษี
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาษีบุคคลหรือว่าภาษีนิติบุคคลกลุ่มนี้นี่นะครับเมื่อมีพี่น้องประชาชนมาซื้อสินค้าต่างๆในร้านของเราเราสามารถที่จะไปรับเป็นเงินสดได้
ค่ะ
ในกรณีของผู้ที่ร่วมระบบภาษี
ค่ะ
ในกรณีที่2ก็คือร้านค้าที่ไม่ร่วมระบบภาษีร้านนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เขาจะไปซื้อของมาขายในร้านของเขาจะต้องจ่ายเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตอย่างเดียว
อือฮึ
สำหรับของร้านค้าเนี่ยนะครับเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนเดือนพฤศจิกายนคือเดือนหน้าเป็นต้นไปในส่วนของพี่น้องประชาชนที่จะไปใช้สิทธิ์ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศแต่อย่างใดนะครับว่าจะ
ใช่ค่ะ
ลงทะเบียนเมื่อไหร่
อืม